เรื่องที่3ก็คือเรื่องโควิดผมว่าเราคงต้องทำความเข้าใจและพูดคุยกันนิดหนึ่ง เพราะว่าเมื่อวานนี้รัฐบาลได้ประกาศ มาตรการเข้มข้นใน2สัปดาห์ ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ที่12บวกไปอีก14วันแล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะประเมินอีกทีหนึ่ง แต่ความรู้สึกของผมเองเนี่ยผมว่าหัวใจสำคัญ วันนี้เราต้องเรียกร้องทุกฝ่ายฮะ ทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าใครจะสีอะไร จะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลประชาชน มันไม่ใช่เป็นการต่อสู้ระหว่างคนกับคนครับพี่น้อง ถ้าเป็นการต่อสู้ระหว่างคนกับคนก็จะบอกว่าคนนี้ไบแอสคนนี้เอาเปรียบคนนี้รังแกอันนี้เราพูดได้ และความรู้สึกของพี่น้องประชาชนก็อาจจะเอ็นเอียงว่าไปเข้าข้างฝ่ายนี้อันนี้มันมีความเป็นไปได้เพราะคนเป็นเรื่องของความรู้สึก แต่วันนี้เรากำลังต่อสู้กับเชื้อโรคตัวใหม่ที่ชื่อว่าโควิดหรือโคโรนาไวรัส และเชื้อโรคตัวใหม่ตัวนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ไปได้เรื่อยๆครับพี่น้อง ตั้งแต่สายพันธุ์ของอู่ฮั่นจนทั้งไปถึงของจีน โทษทีนะของจีนจนทั้งไปถึงของอังกฤษ ไปถึงของบราซิลแอฟริกาแม้แต่อินเดียฮะซึ่งเราเรียกสายพันธุ์เดลต้า แน่นอนฮะเรากำลังสู้กับเชื้อโรค เราไม่ได้สู้กับคน และเชื้อโรคเชื้อโควิดโคโรนาไวรัสมันไม่ได้สนใจฮะ ว่าคนคนนี้จะเป็นฝ่ายรัฐบาลคนคนนี้จะเป็นฝ่ายค้านคนนี้ประชาชนเป็นคนกลางๆไม่ได้เกี่ยวข้องใครโควิดมันไม่ได้สนใจ ดังนั้นการที่เราจะต้องต่อสู้กับโควิดเนี่ย มันจะต้องมีความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วน ของประเทศไทยเรานะฮะประเทศอื่นเขาก็จัดการของเขา เราจัดการของเรา ผมอยากจะเรียกร้องให้พวกเราตระหนักว่าการต่อสู้กับโควิด ต้องเป็นความรักความสามัคคีร่วมไม้ร่วมมือทุกภาคส่วน โควิดไม่สนใจว่าใครคือรัฐบาล โควิดไม่สนใจใครคือฝ่ายค้านโควิดไม่เคยสนใจใดๆทั้งสิ้นพี่น้องเห็นไหมครับ กลุ่มที่ไม่ยอมฉีดวัคซีน กลุ่มที่ด้อยค่าวัคซีนพี่น้องเห็นภาพไหมครับว่ามีการติดโควิดเกิดขึ้น พี่น้องเห็นไหมครับว่าในเวทีประกวดนางงาม ไม่กี่วันที่ผ่านมานะมีการเผยแพร่ระบาดของโควิดในกลุ่มนางงาม13คนพี่เลี้ยงอีก9รวมเป็น22แล้วคนคนนี้เมื่อกลับไปบ้านไปสู่ครอบครัวเพื่อนฝูงและยิ่งมีการประมาทเกิดขึ้นไม่เฝ้าระวังไม่ระมัดระวังเกิดขึ้นมันก็ยิ่งกระจายไปมากขึ้น ดังนั้นการต่อสู้โควิดวันนี้ เราต้องช่วยกันฮะ ผมคิดว่าทุกฝ่ายมันต้อง ช่วงนี้นะผมว่ามันต้องละการเมืองไปก่อน เราต้องร่วมไม้ร่วมมือในการต่อสู้โควิด ถ้าเราไม่ร่วมไม้ร่วมมือในการต่อสู้โควิดเนี่ยผมว่าทุกฝ่ายจะเสียหายนะรวมทั้งประเทศชาติจะเสียหายด้วย โดยเฉพาะนักการเมืองนะผมคิดว่าช่วงนี้ มันต้องละการเมืองออก คือถ้าคุณกำลังเอาการเมืองเข้ามาวุ่นวายกับโควิดผมว่าคนที่ลำบากคนที่เจ็บป่วยก็คือประชาชนคนที่เดือดร้อนก็คือประชาชนเพราะนักการเมืองส่วนใหญ่ก็ฉีดวัคซีนแล้ว แล้วโดยเฉพาะเรื่องวัคซีนนะต้องช่วยกันทำความเข้าใจ วันนี้อย่าไปด้อยค่าวัคซีน เราต้องยึดหลัก ตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก ประเทศเราไม่ใช่เป็นประเทศผู้คิดค้นจริงอยู่วันนี้เรามีจุฬาที่กำลังคิดค้นอยู่เรามีองค์การเภสัชเรามีมหิดลที่กำลังคิดค้นอยู่แต่เรายังไม่มีบทสรุปที่เราจะมีผลผลิตออกมาแต่ก็เชื่อว่าอีกไม่นานนะที่ผลงานวิจัยของทางจุฬาขององค์การเภสัชที่และมีของมหิดลด้วยเนี่ยน่าจะมีผลออกมาที่ดี แต่อย่างน้อย เราก็ยึดหลักองค์การอนามัยโลกซึ่งถือว่า อะไรที่ผ่านการรับรององค์การอนามัยโลกเราก็ต้องยึดหลักตามนั้น และล่าสุดองค์การอนามัยโลกก็ส่งผู้เชี่ยวชาญออกมาพูดชัดเจนนะว่า วัคซีนโควิดที่องค์การอนามัยโลกให้การรับรอง6ตัว วันนี้เขายืนยันว่าไม่สามารถป้องกันโควิดทุกตัวนะไม่สามารถป้องกันโควิดได้ทั้งหมดแต่ป้องกันการตายได้ ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ทั้งหมดนะฮะแต่สามารถป้องกันการตายนั่นคือ ไม่ว่าเราจะฉีดวัคซีนตัวไหนก็แล้วแต่ เราสามารถทำให้อาการความเจ็บไข้ได้ป่วยที่รุนแรงลดน้อยลง ดังนั้นผมจึงต้องเรียกร้องฝ่ายการเมืองนะ วันนี้ต้องบรรเทา การเล่นการเมืองฮะทำไงต้องร่วมไม้ร่วมมือคือไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลก็ต้องอาศัยอาจารย์แพทย์กลุ่มนี้ แม้แต่ผมเชื่อว่าพวกท่านเป็นรัฐบาลท่านก็ต้องอาศัยอาจารย์แพทย์ เพราะนักการเมืองไม่มีความรู้ความเข้าใจ แล้วโควิดสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเชื้อก็มีการกลายพันธุ์เรื่อยๆโปรโตคอลในการดูแลประชาชนก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสถานการณ์ ผมจึงอยากจะบอกว่า เรียกร้องให้นักการเมืองทุกฝ่ายนะวันนี้เราต้อง ชะลอการเล่นการเมือง มาช่วยเหลือประชาชน ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับอาจารย์แพทย์นะท่านอาจจะไม่ต้องสนใจรัฐบาลนะให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับกลุ่มอาจารย์แพทย์ที่ท่านอาจารย์เขามีมติออกมาแล้วมีมติออกมาว่าต้องการให้ประชาชนทำอะไรให้ใครทำอะไรเราต้องให้ความร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือ แล้วสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเรียกร้องไปยัง กลุ่มคุณหมอบางกลุ่มที่มาเล่นการเมืองโดย พอดีผมมีสัญญาณขัดข้องนิดหน่อยครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะกลุ่มหมอไม่ทนน่ะพวกเราเป็นหมอเราสมัยเราเรียนหมอเนี่ยเวลาอาจารย์หรือ paper หรือ textbook มีมติมีบทสรุปออกมาอย่างไรก็แล้วแต่เราต้องดำเนินการตามนั้น ที่ท่านไปยื่นหนังสือท่านเรียกร้องวัคซีน mRNA จะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่มันไม่ไปซื้อของตามสะดวกซื้อตามห้างบิ๊กซีโลตัสแมคโครไม่ใช่ไปถึงว่า เอาตังค์จ่ายแล้วซื้อได้เลยทุกอย่างมันเป็นขั้นตอนระหว่างประเทศแล้วมันเปิดเผยไม่ได้เขาก็พูดชัดเจนว่าบริษัทผู้จำหน่ายไม่ต้องการให้เราเปิดเผย ก็มีทั้งกลุ่มพวกนี้รวมทั้งกลุ่มนักการเมืองไปเรียกร้องให้เปิดเผยสัญญามันเป็นการตีรวน งั้นวันนี้ผมว่าเราต้องให้ความร่วมไม้ร่วมมือซึ่งกันและกัน เรียกร้องทุกฝ่าย ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลกลุ่มการเมืองภาคประชาชนกลุ่มการเมืองนอกสภาให้เคารพการตัดสินใจของกลุ่มอาจารย์แพทย์ เพราะใครมาเป็นรัฐบาลคุณก็ต้องอาศัยอาจารย์แพทย์ ฝ่ายไหนมาอาจารย์ชุดนี้ก็ต้องเป็นฝ่ายหน้าที่ทำงานในการช่วยเหลือให้คำแนะนำในการดูแลประชาชนนะ ดังนั้นจึงเรียกร้องนอกจากความร่วมไม้ร่วมมือของกลุ่มประชาชนแล้วนะกลุ่มการเมืองวันนี้เรางดเล่นการเมืองนะฮะ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ ผมคิดว่าหัวใจที่สุดก็คือรัฐบาลเพราะหลายสิ่งหลายอย่างบางครั้งรัฐบาลก็ทำไม่ได้ถูกใจประชาชนนะ ผมอยากจะให้รัฐบาลต้องพยายามออกมาพูดบ่อยๆนะ วันนี้โควิดทางการแพทย์ผมคิดว่าที่รัฐบาลใช้กลุ่มอาจารย์แพทย์ใช้กลุ่มแพทย์มาทำหน้าที่ในการให้คำแนะนำประชาชนโอเค แต่ท่านก็ต้องเอาโควิดการเมือง ที่จะต้องมาชี้แจงกับประชาชนฮะ ทำความเข้าใจกับประชาชนให้ประชาชนเห็นภาพว่าประชาชนต้องวางสถานภาพวางบทบาทตัวเองอย่างไร รัฐบาลต้องกล้าพูดเลยว่าการที่จะชนะโควิดได้มันต้องเป็นความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างรัฐบาลกับประชาชน รัฐบาลต้องกล้าพูดว่าอะไรคือหน้าที่ของประชาชนอะไรคือหน้าที่รัฐบาลเช่น หน้าที่รัฐบาลก็คือ1ให้ความรู้ประชาชนอันนี้คือหน้าที่รัฐบาล ความรู้ในทุกๆมิติทั้งความรู้เรื่องโรคและความรู้เรื่องวัคซีนเป็นหน้าที่รัฐบาล นอกจากว่า ให้ความรู้ประชาชนแล้วการตรวจเชิงรุกเป็นหน้าที่รัฐบาลหรืออนาคตท่านจะสามารถแบ่งปันหน้าที่นี้ไปให้ภาคประชาชนช่วยตรวจก็ได้ อะไรก็ไม่จำเป็นว่ารัฐบาลจะต้องจัดการเองทั้งหมดโดยเฉพาะการตรวจเชิงรุกที่ใช้ Rapid Test ผมเชื่อว่าภาคประชาชนจัดการได้จะได้แบ่งเบาภาระรัฐบาลนี่คือหน้าที่รัฐบาลเรื่องการตรวจเชิงรุก การเตรียมวัคซีนการฉีดวัคซีนเป็นหน้าที่รัฐบาล ซึ่งท่านจะต้องเตรียมวัคซีนให้เพียงพอซึ่งท่านก็ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนว่าขณะนี้วัคซีนไปถึงไหนแล้วเตรียมถึงไหนแล้วแผนเป็นไงบ้างต้องพูดซ้ำๆนะไม่ใช่พูดนิดหน่อยพูดครั้งเดียวแล้วจบไม่ใช่ฮะเพราะอย่าลืมว่าประชาชน60ล้านคนเนี่ยการที่เขาจะเข้าใจทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่พูดแค่ครั้งสองครั้งจบมันต้องพูดซ้ำๆไปเรื่อยๆให้ประชาชนเข้าใจ3เรื่องวัคซีน4การเตรียมยาและเวชภัณฑ์อันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาล5การเตรียมโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลซึ่งเฉพาะตรงนี้ท่านต้องพยายามชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจว่าใน scenario ไหน ให้ประชาชนรักษาที่ไหนถ้าจำเป็นพื้นฐานให้ประชาชนรักษาที่นี่ถ้าอีกหน่อยเป็นแบบไหนถึงวันนี้เกิดวิกฤตยังไงประชาชนจะต้องกักตัวที่บ้านท่านต้องชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนนี่คือหน้าที่รัฐบาลฮะ แล้วประเด็นถัดมาก็คือเรื่องการเยียวยาอันนี้ก็เป็นหน้าที่รัฐบาลที่รัฐบาลก็ต้องชี้แจงประชาชน แต่เพราะว่าหัวใจสำคัญที่สุดก็คือประชาชนผมว่า รัฐบาลต้องเข้าใจเรื่องจิตวิทยาที่หนึ่ง ผมยกตัวอย่างง่ายๆเวลาเราไปติดไฟแดง รถยนต์ไปติดไฟแดงขับมอเตอร์ไซค์มาติดไฟแดงถ้าสมมติว่าไฟแดงนั้นน่ะไม่มีเลขหมายลันให้เราเห็นเราหงุดหงิดนะ แต่ถ้ามันมีเลขหมายลันจาก20เหลือ19หรือจะติดสัก2นาที3นาทีเราก็ไม่หงุดหงิดเราพอทำใจได้เหมือนกันนะรัฐบาลจึงมีความจำเป็นที่จะต้องสร้าง scenario ให้ประชาชนเห็นภาพและประชาชนต้องมีหน้าที่อะไรบ้าง ถ้ารัฐบาลสามารถสร้าง scenario เหล่านี้ อย่างเงี้ยผมว่ามันจะทำให้ทุกคนอุ่นใจเช่น วันนี้รัฐบาลบอกว่าขอมาตรการรุนแรง14วัน รัฐบาลเคลียร์ให้เห็นภาพเลยว่าหน้าที่ประชาชนคืออะไรหน้าที่รัฐบาลคืออะไรและ เมื่อถึงวันนั้น14วันแล้วเป้าหมายของรัฐบาลคืออะไร รัฐบาลต้องการลดเคสจากเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ถ้าเป็นแบบนี้จะทำอะไรต่อถ้าเป็นแบบนี้จะทำอะไรต่อเพราะว่าอันนี้เป็นหน้าที่รัฐบาลนะดังนั้น14วันนี้ไม่ใช่มาประกาศ ล็อกดาวน์หรือมาประกาศแค่ จะขอความร่วมมือแค่นู้นแค่นี้ รัฐบาลต้องหาเวลามาสร้างภาพให้ประชาชนเห็นภาพว่า ถ้า จำนวนเคสจาก 9,000 กว่าเหลือเท่าไหร่สมมติ 9,000 กว่าเหลือต่ำกว่า 1,000 หรือต่ำกว่า 100 เราจะทำอะไรต่อ ถ้าเคสไม่ลดลงรัฐบาลจะทำอะไรต่อเพราะว่าเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะที่ประชาชนอยากรู้ดังนั้นรัฐบาลสามารถสร้างเป็น scenario ที่1ถ้าเคสไม่ลดจะทำอะไรต่อ scenario ที่2ถ้าเคสลดลงจากเท่าไหร่เช่นจาก 5,000 ถึง 9,000 อยู่ในช่วงนี้รัฐบาลจะทำอะไรต่อ scenario ที่3เช่นถ้าเคสลดจาก 5,000 แล้วก็เหลือมากกว่า 1,000 จะทำอะไรต่อถ้าต่ำกว่า 1,000 หรือต่ำกว่า 100 จะทำอะไรต่ออันนี้ประชาชนอยากจะรู้ผมเชื่อว่าถ้ารัฐบาลสามารถเคลียร์ภาพเหล่านี้ได้ ในช่วงสถานการณ์ 14 วันที่กำลังประกาศ มาตรการเข้มข้นเนี่ยผมว่าประชาชนจะอุ่นใจและชี้ให้เห็นเลยว่าหน้าที่ของประชาชนมีอะไรบ้าง 1 2 3 4 หน้าที่ของรัฐบาลมีอะไรบ้างในช่วง 14 วันจากนี้ไปและกลุ่มที่ พยายามม็อบไม่หวังดีกลุ่มที่ไม่ทนกลุ่มที่ไม่อะไรแล้วแต่ที่พยายามต่อต้านรัฐบาลกำลังแจงให้เห็นเลยว่ามีคนกลุ่มนี้กำลังทำสิ่งเหล่านี้อยู่ขอความร่วมไม้ร่วมมือเอาต้องออกมาพูดทุกวันให้ประชาชนเห็นภาพดังนั้นเกิดถ้าแจงได้นี่คือหน้าที่รัฐบาล 14 วันนี้นี่คือหน้าที่ของประชาชน 14 วันนี้แล้วมาคุยให้ประชาชนฟังทุกวันและสร้าง scenario ให้เห็น 1 2 3 4 ถ้าเป็นแบบนี้รัฐบาลจะไปต่ออย่างนี้ถ้าเป็นแบบนี้จะไปต่อแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้จะไปต่อแบบนี้เป็นความรับผิดชอบร่วมกันระหว่างรัฐบาลและประชาชนผมคิดว่าจะเป็นทางออกที่ดี ไม่ใช่มาประกาศเฉยๆว่า 14 วันนี้ ให้ทำได้แค่นี้อันนี้แค่นี้อันนี้แค่นี้และไม่รู้เรื่องเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือแม้แต่ในระยะยาวภาพใหญ่ ที่รัฐบาลจะสร้างภาพในอนาคตอีก120วันเนี่ยที่จะเปิดประเทศรัฐบาลต้องสร้าง scenario นะมันไม่มีอะไรที่ 100% ว่าอนาคตเราจะอยู่โควิดยังไงถ้าเราสามารถฉีดวัคซีนได้ 60% 70% ตามที่เราตั้งเป้าไว้ และ เราฉีดจากคนแก่หรือผู้สูงอายุกับ 7 กลุ่มโรค ฉีดไล่ลงมาเรื่อยๆเมื่อครบถึงวันนั้นแล้วเนี่ยอีก4 เดือนข้างหน้าเนี่ยเราเชื่อว่า เชื้อมันมีการปรับตัวร่างกายมนุษย์ก็มีการปรับตัวเราจะอยู่กับเชื้อได้ถึงวันนั้นแล้วเราอาจจะไม่จำเป็นต้อง report new case ก็ได้ เราอาจจะ report เฉพาะเคสที่ต้อง admit หรือเคสที่ dead หรือผู้ป่วยที่เสียชีวิตเราอาจจะ report แค่นี้เพื่อเราต้องอยู่กับโควิดให้ได้เหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่ชนิดหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตที่รัฐบาลต้อง ชี้แจงให้กับประชาชนดังนั้น วันนี้เรียกร้องรัฐบาลฮะ แค่สิ่งที่ทำแค่นี้มันไม่เพียงพอ ท่านต้องชี้แจงให้เห็นภาพเลยความร่วมไม้ร่วมมือของเราทั้งสองฝ่ายประชาชนทำอะไรบ้างรัฐบาลทำอะไรบ้างแจ้งให้เห็นทุกวัน และกลุ่มที่ดื้อ ท่านฟ้องประชาชนเลยว่ามีใครบ้างที่ดื้อกลุ่มไหนบ้างที่ดื้อที่ไม่ยอมให้ความร่วมมือกลุ่มต่อต้านกลุ่มปลุกระดมสร้างความเสียหายและมันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับกลุ่มนี้อย่างเช่นกลุ่มที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนด้อยค่าวัคซีนจนกระทั่งมีคนตายติดเชื้อไม่ยอมฉีดวัคซีนแล้วติดเชื้อแม้แต่บางคนเนี่ยตัวเองยังติดเชื้อเลยเพราะด้อยค่าไม่ยอมฉีดวัคซีนและขณะนี้อาการหนักขึ้นก็มารายงานให้ประชาชนเห็นภาพเมื่อประชาชนเห็นภาพแล้วเนี่ยเวลาเกิดปัญหาขึ้นมารัฐบาลก็บอกเลยว่าอันนี้รัฐบาลผิดพลาด อันนี้ประชาชนผิดพลาดประชาชนต้องขันน็อตมากขึ้นงั้นต้องแจงแล้วสร้าง scenario ให้เห็นฮะยังมีเวลานะไปสร้าง scenario ให้เห็นว่าวันนี้ 9,300 เคสที่เป็นผู้ป่วยใหม่ อนาคตท่านต้องการแค่ไหน14 วันนี้ ถ้าต้องการแค่นี้เราจะทำไงต่อ ถ้าต้องการแค่นี้จะทำไงต่อถ้าต้องการแค่นี้จะทำไงต่อประชาชนเขาจะได้รู้เขาจะได้ร่วมไม้ร่วมมือกับทางรัฐบาล เลยขออนุญาตเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับทราบฮะ ด้วยความห่วงใยฮะเพราะผมถือว่าโควิด มันไม่มีหัวจิตหัวใจมันไม่แบ่งแยกแล้วว่าใครอยู่ฝ่ายไหนฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน มันไม่สนใจทั้งสิ้นถ้าใครประมาทมันเชื้อโควิดมันก็จะติดแล้วถ้าคุณร่างกายไม่แข็งแรงคุณก็จะมีอาการหนักมากขึ้นสูญเสียทรัพยากรของชาติสูญเสียทรัพยากรของครอบครัวแล้วก็มันไม่ได้เกิดความสุขที่ดีเลยฮะดังนั้นเรามาช่วยกันฮะ ทุกฝ่ายมาร่วมมือช่วยกัน ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดโดยที่รัฐบาลท่านต้องทำหน้าที่เป็น leader นะในการนำพาประเทศ ย้ำนะฮะ แค่อธิบายประชาชนเห็นภาพว่าอะไรจะเกิดขึ้น scenario ไหนจะเกิดอะไรใครต้องรับผิดชอบแบบไหนแล้วก็เมื่อถึงวันนั้นแล้วจะไปยังไงต่อแค่นี้เองประชาชนก็อุ่นใจฮะเข้าใจจิตวิทยาของมวลชนหน่อยฮะ